เอ้ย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 ดิบเจ็บนี่วะ เราต้องไปแต่งเอาที่หลังมัน
แต่งจะไปแต่งนาที
โอเค
สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้วิถีเด็กบ้านสวนจะพาเพื่อนๆไปเก็บกุ่ม มาดอง ไปค่ะ ไปเก็บกุ่มไปเก็บกุ่ม นู่น ดอกเข็มป่า หอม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 เต็มเลยค่ะ มันอยู่ตามป่า
โอ้
ในเครือที่พ่อบอกว่าให้หิ้วลง โหพ่อขึ้นยังไงอะ
ยืนแล้วลูกยืนแล้วยืนแล้วยืนแล้วปล่อยนะ
มันมีเครืออยู่อะ
ไม่รู้ลูกฟ้าแม่หรือแม่ฟ้าลูก เดี๋ยวถ้าออกคลิปก็ขำอยากเค้กค่ะ
แม่โอเคยังโอเคโอเค
โอ้ไม่พ้นหรอกยังไงขึ้นกงไอ้ก้า ทางนี้แล้วก็ไปส่งไปขึ้นมาเท้าอ่ะขึ้น
สต็อปไปนะวัน
เดี๋ยวเมียไปเองไม่โกงอ่ะ
ผลเปล่า
เดี๋ยว
ไว้นะ
วันเดี๋ยวเมียไปเองไม่โกงอ่ะ
เฮ้ยขึ้นข้างบน
มีหือด้วย เหมือนพ่อลิงอุ้มลูกลิงเลยวะ
ในเรากี่ปี ในเรากี่ปีไม่รู้ได้กี่โกงจ้ะ
ลองตะขอลองตะขอ ลองตะขอลองตะขอ
ท่อนเลย
เหนื่อย ถึงแล้วถึงแล้วมาเก็บกลุ่มเก็บกลุ่ม
นะอย่าไปกวนหนูนะอย่าไปกวนหนู
ลงน้ำไป
น้ำมันยังไม่ขาด
นี่เราคนขึ้นอยู่ ลงน้ำเราต้องมาหาในน้ำเนี่ยนี่กลุ่มที่เราต้องมาเก็บกัน ทุลักทุเลกันเมื่อกี้นี้แหละ
ยอดมัน ผมก็ดีเด่นเนี่ยผมก็แงะปุ่มเลย คันเด้อ คันนะเดี๋ยวจะขึ้นฟันเดี๋ยวเอาต้นนู้นก่อนเนาะเอาต้นไหน
มันมีดอกแล้วนะ
ฮะ เอาต้นนี้ก่อนเลย
แต่ว่าดอกมันแก่แล้วกินไม่ได้
มันกินได้แต่มัน
มันเหนียว
เหนียว ตัวนี้ยอดดิ
ขึ้นฟันเลยพี่ขึ้นฟันเลย
ตัวนี้มียอดปะ
มีฟันเลยพ่อ
ไม่ต้องการให้เอาขอเกาะเข้าไปหน่อย
เออ
อ๋อเขาควบคุมเลยว่ะสู้พ่อไม่ได้
ยอดกลุ่มยอดกลุ่ม เอาไปดอง
ดีกว่าล้างขาหรือเปล่าโอ้แตะถึงเนี่ยแตะ
ก็ออก เดี๋ยวพอเดี๋ยวมันก็แตกใหม่ เราไม่ได้ล้างผ่านนะ เดี๋ยวมันแตก
เดี๋ยวมันก็แตะ
เกาะมาเพื่อที่จะให้มันแตกใหม่อุ๊ยอุ๊ยอะไรพ่อ ตัวอะไรกระทั่ง ไปแล้ว
ไปแล้ว
นู่นขึ้นนู่นไปนู่นไปแล้ว
ใช่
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 มันเดี๋ยวมันผสมขึ้นมา ไม่เคยเห็นยอดเลยวะ
หยอดมันแก่มันหน่อย
อุ๊ยหัวพ่ออ้วน
มันแก่มันหน่อย
กระทั่งเหรอเมื่อกี้
เดี๋ยวพ่อขึ้นไปเลาะ ฟันกิ่งมันลง
อ่ะโยนลงมาก่อนเดี๋ยวเก็บทีเดียว พอแก่ๆตัวแล้วมันก็
กิ่งเบ้อเร่อ
มองมันเด้อมีกิ่งที่ไปแล้ว
อะไรบินยังยัง เนอะนึกว่าผึ้ง พอระวังกิ่งหักนะ
แต่ว่าจะมียอดหรือเปล่าไม่รู้ ยอดใหญ่ๆเลย
เราต้องไปแต่งเอาที่หลังมัน
แต่งจะไปแต่งให้กิน
โอเค
แก่มั่ง
ฮะ
แก่มั่ง
แก่ไปนะลูก
เปลื องถุง
เก็บพอเธอยอดเธอเลย
นี่อันนี้ดอก กุมดอกกุม
ดูดิ
อันนี้เราจะไม่เอาเพราะว่ามันเหนียว
ดอกมันไม่ค่อยอร่อยยอด มันไม่เหมือนกลุ่มต้น
นี่ สวยเนาะ
ดอก
สวยมาก
ไม่เห็นมียอดเลยหรอ
แม่เก็บไปแล้วถุงนั่น
ของเต็มเลยเลย นี่ได้ยอดตรงนี้เจ้านี่ ใหญ่ เปียกเลย ยอดที่นั่นนั่น
สองถุงเต็มสองถุงนี่กระดองได้นิดเดียวเองนะ กิ่งมันใหญ่จัด
โอ้
เก็บดิ
จับเก็บไปให้มัน น้ำบ้านเล็กที่หายเลยวะ เอาไป3,000
ถุง20 20ถุง20 บาทก็มีสัก3ยอด4ยอดนี่แหละ
มองได้เฮ้ยถ่ายได้
ในกรุงเทพไหมไม่พอถุงละ10 บาท ไม่ได้ขายมัน
มีแต่คนกินกันเนี่ย
นี่ ข้างบนเป็นป่าปาล์ม อ้าว ปาล์มต้นนี้เรียบร้อยแล้วยอด ยอดหักไปแล้ว
โอ้หรือ
ตัวสองตัวตำส้มจับมือ
ไอ้นี่รูปูนี่นี่อ้วน นี่นี่นี่จกจกจก
นี่กูนี่นี่นี่ระวังหลุดกระป๋อนะนี่กูนี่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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่ นี่รูนึง มันน่าจะเป็นปูเนาะ
แต่ครั้งนี้มันจะจำได้ป่ะไปตามหินเลย
โอ้โหอย่างลึก เฮ้ยเห็นตัวแล้ว
เห็นตัวแล้วนี่
ไหนล่ะ
ก็รู้ ก็ตามหินไปเรื่อยเลย
นี่
นี่
ตำส้มตำส้ม
ไหน
มีอะไรใส่ปะวะ
นี
ใช่ป่ะ
นี่
่
ส้มส้ม ตัวนึง
รูนู้นมันไปมีรูนี้ก็มีแต่ว่ามันไปลงไปอันนี้ หินใหญ่
ไหนละตัว โอ้ลงไปลงอีกนี่
ถ้ามันไปในขวดใหญ่ก็จบเลย หายเร็ว
นี่ตรงนี้แต่มันเข้าไปในหินนี่ นี่ เข้าไปในหินใหญ่นี่ นี่
อุ้ยเอาไม่ได้หรอก
โอ้ยเอาไม่ได้แล้วเข้าไปในหินใหญ่
<laughs>
เหรอ
ไหนไหนไหน ปิดนี้
เอ้ยนี่
มันก็เหมือนปูนา
โอ้ เออปูอ่อน เอาเลยตำส้ม เอ้ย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 ดิบเจ็บนี่วะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยปล่อยสิ ปล่อย อ้วนจับเลยเออ ตัวน้อยๆก็หนีบเจ็บเลยวะ ไป
คลองน้ำแห้ง เอา
พ่อ
โอ้พ่อ
หินสวยดีว่ะ
อ้วนพ่อมาคุยอยู่ตรงนี้นี่
ผมปล่อยไปแล้ว นี่รูเยอะเลย
มันถือมาไม่ได้
นี่มันถือมาไม่ได้ มนุษย์ก็ไม่ได้ถือ แล้วแม่ออก
นี่ผักกรูดผักผักกุมผักกุม นี่ถุง
เอาแบ่งถุงไป
นี่หนึ่ง
จะตามไป เอานี่ใส่ให้นี่ก่อน
ค่ะเดี๋ยวเรามาปิดคลิปเก็บกลุ่มไว้เท่านี้นะคะไปเก็บมาเสร็จแล้วได้2ปุ๋ย2ถุงปุ๋ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดอง ทุกคนรู้แล้วเนาะว่าเขาดองกันยังไงก็ดองเหมือนผักเสี้ยนเหมือนผัก หอมเปเอ้ยเหมือนผักหอมอะไรนะ หอมอะไรนะย่าที่เขาไปดองอะ หอมหัว ต้นอ่อนเอาไปดองเหมือนกันเลย เดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะวิถีเด็กบ้านสวนจะขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย